ตอนคุณอายุ หกสิบห้า ถ้าคุณทำห้าสิ่งนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก เคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนถึงดูมีเสน่ห์ แม้อายุจะมากขึ้น ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา แต่เป็นพลังงานจากภายในที่ทำให้พวกเขาน่าดึงดูด ความเสน่ห์นั้นไม่ได้มาจากเครื่องสำอางหรือลุคที่ดูดีเพียงอย่างเดียว แต่มาจากประสบการณ์ชีวิตทัศนคติ และพลังบวกที่พวกเขาส่งต่อให้กับคนรอบข้าง หากคุณกำลังเดินทางเข้าสู่วัยเกษียณ หรือแม้แต่ยังอยู่ในวัยกลางคน แต่ต้องการเตรียมตัวให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่น่าชื่นชม คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงห้าสิ่งสำคัญที่สามารถทำให้คุณเป็นที่รักของคนรอบตัว และยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนรุ่นใหม่ได้อีกด้วย เสน่ห์ของผู้สูงวัยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุ แต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีคุณค่า และทำให้ทุกช่วงเวลาของชีวิตมีความหมาย ลองคิดดูว่าเมื่อคุณอายุ หกสิบห้า ปี คุณต้องการให้ตัวเองเป็นแบบไหน คุณอยากเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหา อยากฟังคำแนะนำ และได้รับพลังบวกจากคุณ หรืออยากเป็นเพียงคนที่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปวันๆอย่างไม่มีจุดหมาย ทางเลือกเป็นของคุณเอง และข่าวดีคือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน คุณก็สามารถเริ่มต้นสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ เราอาจจะเคยได้ยินว่าคนสูงวัยมักจะถูกมองข้ามในสังคม คนรุ่นใหม่อาจไม่ให้ความสนใจ หรือไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้สูงวัยมากนัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่มีเสน่ห์และเป็นที่เคารพจากผู้อื่น มักจะเป็นคนที่มีมุมมองที่เปิดกว้าง มีจิตใจที่เข้าถึงและเข้าใจคนรอบข้าง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณสามารถพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่มีพลังบวก รู้จักดูแลตัวเองและเป็นผู้ให้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ สิ่งสำคัญคือการไม่ปล่อยให้ตัวเองล้าหลัง และถูกจำกัดอยู่แค่คำว่า แก่ เพราะอายุเป็นเพียงตัวเลข ความมีชีวิตชีวาของเราขึ้นอยู่กับวิธีคิดและการกระทำของเราเอง ลองสังเกตดูคนที่คุณชื่นชมในวัยสูงอายุ พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้สูงวัยธรรมดา แต่พวกเขามีความกระตือรือร้น มีเป้าหมายในชีวิต และยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนรุ่นใหม่ได้เสมอ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในคนที่มีเสน่ห์แบบนั้น นี่คือห้าสิ่งที่คุณควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้เมื่อถึงวัย หกสิบห้า ปี คุณจะกลายเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และเป็นที่รักของคนรอบตัว หนึ่ง เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และเทคโนโลยี ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ ในยุคดิจิทัลที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีไม่ได้เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสื่อสารทำงาน และใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น คนที่สามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ จะมีความได้เปรียบในการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก และยังสามารถใช้ความรู้เหล่านี้ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและสังคมได้อีกด้วย วิธีปรับตัวให้ทันเทคโนโลยี เรียนรู้การใช้สมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์ ศึกษาวิธีใช้แอปพลิเคชันพื้นฐานเช่น ไลน์ Facebook YouTube และ Zoom เพื่อเชื่อมต่อกับครอบครัวและเพื่อนๆ ใช้ Google Search หรือ YouTube เพื่อค้นหาความรู้ใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา ทดลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ และ Internet of Things ไอ โอ ที เอ ไอ อย่าง ChatGPT หรือ Siri สามารถช่วยตอบคำถามและให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ได้ อุปกรณ์อัจฉริยะ เช่นนาฬิกาเพื่อสุขภาพ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ ช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้น เข้าร่วมคอร์สออนไลน์ หรือกลุ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี เว็บไซต์เช่น Udemy Coursera และ Skillshare มีหลักสูตรสำหรับทุกระดับความรู้ การเข้าร่วมชุมชนออนไลน์ เช่นกลุ่ม Facebook หรือฟอรัมเกี่ยวกับเทคโนโลยีช่วยให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น ฝึกใช้เทคโนโลยีในการสร้างรายได้ ลองเปิดร้านค้าออนไลน์บน Shopee หรือ Lazada เพื่อขายสินค้าหรือบริการ ใช้แพลตฟอร์มอย่าง YouTube หรือ TikTok เพื่อแชร์ความรู้และสร้างรายได้เสริม ทำความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ ระวังการหลอกลวงทางออนไลน์ เช่นอีเมล phishing และการขโมยข้อมูล ใช้รหัสผ่านที่ปลอดภัย และเปิดการยืนยันตัวตนสองขั้นตอน เพื่อป้องกันบัญชีออนไลน์ ผลลัพธ์เมื่อคุณเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และเทคโนโลยี คุณจะสามารถสื่อสาร และเชื่อมต่อกับคนรุ่นใหม่ได้ดีขึ้น คุณจะมีโอกาสเรียนรู้และเติบโตทางด้านความคิดและทักษะ คุณจะสามารถสร้างรายได้เสริม และเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง คุณจะไม่รู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่กลับเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และเทคโนโลยีคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเติบโตได้ตลอดชีวิต สอง. ใส่ใจสุขภาพกายและใจ สุขภาพกายที่แข็งแรงคือพื้นฐานของเสน่ห์ที่ยั่งยืน สุขภาพกายที่แข็งแรงช่วยให้คุณมีพลังใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง และส่งเสริมความมั่นใจให้ตัวเอง ซึ่งส่งผลต่อเสน่ห์ที่คุณมีต่อคนรอบข้าง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ การดูแลร่างกายให้แข็งแรงจะช่วยให้คุณดูดีและรู้สึกดีได้เสมอ เคล็ดลับดูแลสุขภาพกาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสม เช่นการเดินเร็วว่ายน้ำหรือโยคะ ตั้งเป้าออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ ห้า วัน ฝึกบริหารกล้ามเนื้อเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงลดความเสี่ยงต่อโรคข้อเสื่อม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดการบริโภคอาหารแปรรูปน้ำตาลและไขมันทราน เน้นรับประทานผักผลไม้ธัญพืชและโปรตีนที่ดีต่อร่างกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญและการไหลเวียนโลหิต พักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอนหลับวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูอย่างเต็มที่ สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้หลับสนิทเช่นลดแสงสีฟ้าก่อนนอน และจัดห้องให้น่านอน ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพเป็นประจำช่วยให้คุณสามารถป้องกัน และรับมือกับโรคต่างๆ ได้ตั้งแต่ระยะแรก รับวัคซีนที่จำเป็นและปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพระยะยาว สุขภาพใจที่สมดุลคือกุญแจแห่งความสุข สุขภาพใจมีผลต่อพลังงานที่คุณส่งออกไปสู่คนรอบตัว การมีจิตใจที่สงบและแข็งแกร่งช่วยให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เคล็ดลับดูแลสุขภาพใจ ฝึกคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตทุกวัน มองหาข้อดีในสถานการณ์ต่างๆ แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา หาความสุขจากสิ่งเล็กๆในชีวิต ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนๆ ทำกิจกรรมที่คุณรักเช่นการอ่านหนังสือฟังเพลงหรือทำสวน ฝึกสมาธิและการผ่อนคลาย การฝึกสมาธิช่วยให้คุณจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น ฝึกหายใจลึกๆ หรือทำโยคะเพื่อคลายความเครียด เข้าสังคมและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การมีเพื่อนและการเข้าสังคม ช่วยให้คุณรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เข้าร่วมชมรมหรือกิจกรรมที่ทำให้ได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ผลลัพธ์ของการใส่ใจสุขภาพกายและใจ คุณจะมีพลังงานและความกระฉับกระเฉงที่ดึงดูดคนรอบข้าง สุขภาพที่ดีช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และสนุกกับกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้น การมีจิตใจที่สงบและสุขภาพดีช่วยให้คุณเป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนฝูง เมื่อคุณดูแลตัวเองดี คุณจะส่งต่อพลังบวกให้กับคนอื่นได้ สุขภาพกายและใจ คือทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุด จงดูแลมันให้ดีที่สุด สาม ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและความหมาย การมีเป้าหมายในชีวิตคืออะไรและทำไมมันสำคัญ การใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมาย ก็เหมือนการเดินทางโดยไม่มีแผนที่ คนที่มีเป้าหมายชัดเจนมักจะรู้สึกเติมเต็ม และมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ในวัย หกสิบห้า ปีคุณควรถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันตื่นขึ้นมาในทุกเช้า เพราะเมื่อคุณมีเหตุผลในการใช้ชีวิต คุณจะมีพลังและเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้าง วิธีค้นหาและตั้งเป้าหมายในชีวิต ทบทวนความชอบและความสนใจของตัวเอง ลองจดรายการ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและเติมเต็ม สำรวจสิ่งใหม่ๆที่คุณอาจไม่เคยลองมาก่อน กำหนดเป้าหมายที่มีความหมาย แบ่งเป้าหมายออกเป็นระยะสั้นและระยะยาว ใช้หลัก สมาร์ทโก เพื่อช่วยให้เป้าหมายชัดเจนขึ้น ลงมือทำและติดตามความก้าวหน้า วางแผนการดำเนินการทีละขั้นตอน จดบันทึกและประเมินความคืบหน้าของตัวเองเป็นระยะ การใช้ชีวิตให้มีความหมาย การมีเป้าหมายอย่างเดียวยังไม่พอ คุณต้องใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ด้วยวิธีที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย ได้แก่ ช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปันและช่วยเหลือทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ลองเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัคร หรือให้คำแนะนำแก่คนรุ่นใหม่ สร้างมรดกทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่หมายถึงการถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ และคุณค่าทางจิตใจให้แก่คนรุ่นหลัง สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนๆอย่างมีคุณภาพ เป็นผู้ฟังที่ดีและให้คำแนะนำอย่างมีสติ ผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและความหมาย คุณจะรู้สึกมีคุณค่า และมีพลังในการใช้ชีวิต คนรอบข้างจะมองคุณเป็นแบบอย่าง และได้รับแรงบันดาลใจจากคุณ เมื่อคุณมีเป้าหมายคุณจะไม่รู้สึกเหงา หรือไร้จุดหมายในวัยเกษียณ ชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่เราได้ใช้เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น สี่ มีอารมณ์ขันและทัศนคติเชิงบวก ทำไมอารมณ์ขันถึงสำคัญ อารมณ์ขันเป็นสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตมีสีสัน และทำให้คุณเป็นที่รักของคนรอบข้าง การมีอารมณ์ขัน ไม่ได้หมายถึงการเป็นคนตลกเสมอไป แต่หมายถึงการรู้จักมองโลกในแง่ดี และสามารถหัวเราะให้กับชีวิตได้ การหัวเราะช่วยลดความเครียด ทำให้คุณดูเป็นมิตร และยังทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ขึ้นอีกด้วย ข้อดีของอารมณ์ขันต่อสุขภาพกายและใจ ช่วยลดความเครียด การหัวเราะช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คนที่มีอารมณ์ขันมักจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้อื่น และช่วยให้การสื่อสารราบรื่นขึ้น ช่วยให้มองโลกในแง่ดี คนที่มีอารมณ์ขันมักจะไม่จมอยู่กับปัญหา แต่สามารถหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ ช่วยชะลอวัย การหัวเราะบ่อยๆ ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และช่วยให้ร่างกายหลั่งสารที่ดีต่อสุขภาพ วิธีพัฒนาอารมณ์ขันและทัศนคติเชิงบวก ฝึกมองหาความสนุกในชีวิตประจำวัน ลองมองหาสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณยิ้มได้ในแต่ละวัน ฝึกมองสถานการณ์ต่างๆ ด้วยมุมมองที่ผ่อนคลาย อยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มองโลกในแง่ดี หลีกเลี่ยงคนที่ชอบบ่นหรือสร้างพลังลบ อย่าเอาตัวเองเครียดเกินไป เรียนรู้ที่จะหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเอง ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ดูหนังตลกหรือฟังเรื่องขำขัน ดูหนังหรือรายการตลกเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้ตัวเอง อ่านหนังสือหรือบทความที่มีเนื้อหาสนุกสนาน ฝึกคิดบวกและเปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะคิดว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตทุกวัน ผลลัพธ์ของการมีอารมณ์ขันและทัศนคติเชิงบวก คุณจะเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง เพราะพลังบวกของคุณจะส่งต่อไปยังผู้อื่น สุขภาพจิตดีขึ้น และคุณจะสามารถรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น คุณจะดูอ่อนเยาว์และมีชีวิตชีวามากขึ้น คุณจะสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับคนรอบข้าง และช่วยให้พวกเขารู้สึกสบายใจ อารมณ์ขันคือยารักษาโรคที่ดีที่สุด และทัศนคติที่ดีคือกุญแจสู่ความสุข ห้า เป็นนักเล่าเรื่องที่ดีและแบ่งปันประสบการณ์ ทำไมการเล่าเรื่องถึงสำคัญ การเล่าเรื่องเป็นสิ่งที่มีพลังมากกว่าที่คิด เพราะเรื่องราวสามารถเชื่อมโยงผู้คนทำให้เกิดความเข้าใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังได้ คนที่มีเสน่ห์มักเป็นคนที่สามารถเล่าเรื่องได้อย่างน่าสนใจ พวกเขาใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาถ่ายทอดเป็นบทเรียนให้กับผู้อื่น และทำให้เรื่องราวเหล่านั้นมีคุณค่า ประโยชน์ของการเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเล่าเรื่องที่ดีทำให้คุณเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น และช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เรื่องราวของคุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และช่วยให้พวกเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณ สร้างความทรงจำและสืบทอดภูมิปัญญา เรื่องราวของคุณสามารถเป็นมรดกที่ส่งต่อให้คนรุ่นหลัง และช่วยให้พวกเขาเข้าใจคุณค่าของชีวิต ช่วยให้คุณมีความสุขและภูมิใจในชีวิต การแบ่งปันประสบการณ์ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีคุณค่า และช่วยให้คุณเห็นเส้นทางที่คุณเดินผ่านมาได้อย่างภาคภูมิใจ วิธีพัฒนาให้เป็นนักเล่าเรื่องที่ดี ฝึกฝนการเล่าเรื่อง ลองเล่าเรื่องราวให้คนใกล้ตัวฟัง และสังเกตปฏิกิริยาของพวกเขา ใช้วิธีการเล่าแบบมีโครงสร้างเช่นเริ่มต้นด้วยการสร้างฉากต่อด้วยปัญหา และจบลงด้วยบทเรียนที่ได้เรียนรู้ ใช้ประสบการณ์จริงให้เป็นประโยชน์ นำประสบการณ์ชีวิตมาแบ่งปัน เพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้ ใช้เรื่องราวที่มีอารมณ์และมีแง่คิด เพื่อให้ผู้ฟังเข้าถึงและจดจำได้ง่าย ใส่ความรู้สึกและอารมณ์ลงไปในเรื่องเล่า การเล่าเรื่องที่มีอารมณ์ร่วมจะทำให้เรื่องราวของคุณมีพลังมากขึ้น แสดงความจริงใจและความเป็นธรรมชาติในขณะที่เล่า ฟังและเรียนรู้จากนักเล่าเรื่องที่ดี อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์หรือชมวิดีโอของนักเล่าเรื่องที่คุณชื่นชม สังเกตว่าพวกเขาใช้วิธีไหนในการดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง แบ่งปันเรื่องราวผ่านช่องทางต่างๆ คุณสามารถเขียนบล็อกทำวิดีโอ หรือแม้แต่โพสต์เรื่องราวบนโซเชียลมีเดีย เพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณ การแบ่งปันเรื่องราวจะช่วยให้คุณมีโอกาสเชื่อมต่อกับคนที่มีความสนใจคล้ายกัน ผลลัพธ์ของการเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากฟัง และมีเสน่ห์ในสายตาของผู้อื่น คุณจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และช่วยให้พวกเขามองชีวิตในมุมที่แตกต่าง คุณจะสามารถถ่ายทอดประสบการณ์และภูมิปัญญาของคุณให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม คุณจะมีความสุขกับการแบ่งปัน และรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความหมายมากขึ้น เรื่องราวที่ดีไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เป็นสะพานที่เชื่อมโยงผู้คน และสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน เมื่อถึงวัย หกสิบห้า คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผู้สูงวัยที่มีพลังบวกและเสน่ห์ดึงดูด หรือจะปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างไร้ความหมาย ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง การเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การดูแลสุขภาพกายและใจ การมีเป้าหมายในชีวิต การมองโลกในแง่ดีและการเล่าเรื่องแบ่งปันประสบการณ์ ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณกลายเป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ การพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีเสน่ห์ และเป็นที่รักของคนรอบข้าง สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ ขอเพียงคุณมีความตั้งใจ และเปิดรับการเปลี่ยนแปลง คุณก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมายได้อย่างแท้จริง อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่เสน่ห์และคุณค่าของชีวิต ขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณใช้ชีวิต และมอบพลังบวกให้กับผู้อื่น ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ